กลับมาแล้วนะคะจากเบรกเมื่อสักครู่นี้ก็ตามสัญญาเดี๋ยวจะให้ดู บางฉากคือว่า ฉากสำคัญสำคัญนะอย่างเล่นอย่างเช่นอะไร
ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะให้ดู
ฉากรบใช่ไหมฉากอะไร
สิบแปด นาทีสุดท้ายของเรื่อง
ฉากรบใช่ไหม
คือฉากรบ ฉาก เอ่อ ฉาก เอ่อ พระนางศรีสุริยไทย ตาย แล้วก็ฉาก แห่ศพกลับมาที่กรุงศรีอยุธยา แล้วก็ฉากขึ้นสวรรค์
ครับเป็น ฉากที่ประทับใจนะครับ
ก็เป็นฉากที่คนดู คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ตอนที่กำลังขึ้นสวรรค์เนี่ยก็มีเสียงร้องเนี่ย
จากวิญญาณ
มาจาก ของวิญญาณเนี่ยมาจากสวรรค์ตอนจบน่าสนใจ
ค่ะอันนี้คือทุกคนก็เอ๊ะเสียงมาจากไหนเนี่ย
เสียงมาจากไหนทุกคนก็ตื่น
อืม
เดี๋ยวก็ค่อย
เต้นนะครับ
แล้วก็มีตบมือการกลางแสดงซึ่ง
คอยดูนะคะ
อ่า
ประหลาดมาก
อ่า
ตก ตกใจมาก
ครับ
เอาละครับ ก็เชิญดูเลยนะครับ
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม โอเปร่าสยามอินเตอร์เนชั่นแนล กรุงเทพมหานคร บริษัททุนลดาวัลย์จำกัด พัสยา หลักสูตรภูมิพลังแผ่นดินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอส ซี จี ธนาคารไทยพาณิชย์ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ เอส แอนด์ พี ซินดิเคท เครื่องดื่มสมุนไพรฮาบุ
ครับ
เป็นไง
เอ่อประทับใจสิครับ
เป็นไง
<laughs> ประทับใจ
พอปีขึ้นขนลุกไหม
ครับ
<laughs> ปีขึ้นเนี่ยคนร้องไห้นะจะบอก
ครับ
ใช่
ให้
ครับก็เนี่ยท่านผู้ชมครับนี่คือท่านท่านเห็นภาพวิดีโอแต่ว่าของจริงท่านต้องไปชมนะต้องไปชมแล้วก็
<laughs>
แล้วก็โชคดีที่เราถูกอนุญาตให้เล่นได้อีก
ครับครับ
แต่อันนี้โชคดีมาก
นะครับโชคดีมากคือ
ครับ
คือหนึ่งเขาอยากให้เราเล่นและสองมีวันที่ให้
ครับก็อยากจะให้คนไทยนะความจริงไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวแหละผมไปวันนั้นก็ชาวฝรั่ง
ครับ ฝรั่งก็เยอะใช่ใช่
ชาวต่างชาติมากเลย
ใช่
ก็ก็ดีใจนะครับว่าเรื่องราวต่างๆของคนไทยเนี่ยชาวฝรั่งก็สนใจความจริงจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเพราะกรุงศรีอยุธยาก็บอกแล้วไงเขาสนใจกรุงศรีอยุธยามาตั้งแต่สมัย
ใช่แล้ว
นานแล้ว
ใช
ใช่แล้ว
ฉะนั้นมาตรงนี้ก็ถือว่าเขาก็ติดตามของเขามานะครับ
่ คนไทยไม่ค่อยรู้นะ ถึงได้อยากจะให้รู้ว่า
ครับ ครับ
ใช่ใช่
ความสำคัญของเรานี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่
อย่างไร
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วครับพี่ตกลงว่ากำหนดวันที่เท่าไหร่ที่จะมีครั้งต่อไป
กำหนดวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบตุลาคมนะคะ
ครับ
ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วันที่ สิบแปด ซึ่งเป็นวันศุกร์เนี่ย ก็รอบค่ำอย่างเดียว ยี่สิบนาฬิกา ส่วนวันเสาร์ที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ รอบบ่ายและรอบค่ำ เอ่อ สิบสี่นาฬิกากับ ยี่สิบนาฬิกาทั้งเสาร์อาทิตย์ มีทั้งหมดก็ ห้ารอบนะคะ
ครับ
ส่วน ดิฉันต้องบอกเลยว่าค่า ค่าดูอยากทราบไหม
ครับครับครับ
นะคะ ค่าดูก็ลดลงกว่าเก่า คือชั้นหนึ่งดีสุดก็ พันห้าร้อย ลดลงมาก็ พันหนึ่ง แล้วก็ แปดร้อย แล้วก็ สี่ร้อย นะคะ แล้วก็ผู้ใน ในช่วงนี้ในเดือน เดือนนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเนี่ยเป็นช่วง โปรโมชั่น ซึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเฉพาะสองราคาที่สูงนะคะ หมายความว่า พันห้าร้อย ก็ได้สองบัตร พันหนึ่งก็ได้สองที่นั่ง ในที่นั่งที่เลือกได้ที่นั่งที่ดีนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น เอ่อ เราก็อยากจะให้ได้ชมกันทั่วถึง และเรื่องเล็กๆที่ท่านต้องขอแจ้งไว้ณที่นี้คือ คือครั้งนี้นะคะ เราไม่อนุญาตให้นำเด็ก ต่ำกว่าเจ็ดขวบเข้าชมการแสดงนะคะ เพราะอันนี้เป็นกฎ
อืมครับ
สากลอยู่แล้ว แล้วก็ตอนหลังเรามีการผ่อนผัน แล้วก็มีการขัด คล้ายๆว่าขัดขืน แล้วก็สร้างความรำคาญ หรือว่าส่งเสียงอะไรเงี้ย เป็นที่รบกวนคนที่เขาตั้งใจดู อีกประการหนึ่ง ผู้ที่มาสายโปรดทราบนะคะ ในการแสดงครั้งนี้ซึ่งเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่และประทับใจที่สุด เราคนที่มาสายเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าในโรง จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร คือหลังจากได้ยินเสียงปรบมือหมายความว่าจบฉากหนึ่งแล้วก็รีบเข้าไป กรุณาอย่าเดินพลุกพล่านนะคะ เพราะว่าทุกคนเขาอยากจะมีความสุข อยากจะดู อยากจะดื่มด่ำในศิลปะที่สูงสูงส่ง แล้วก็สวยสดงดงาม และความไพเราะของเพลง ดิฉันหวังว่าจะพบทุกๆท่านในเดือนหน้าวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ครับก็โปรดไป
อ้าวเวลาก็หมดพอดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
ก็ดิฉันก็ลาไปก่อน
ก็ไปพบกัน
พบ
นะคะ
พบกันใหม่นะครับ
กัน พบกันใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับ